A duck คืออะไร
Duck คือเป็ด
เออ เป็ดร้องไงคะ
กูกู
<laughs> เป็ดร้องกุ๊กกุ๊ก อู้จบแล้ว
โอเค
A dog, where's the dog?
Dog.
เออ ห้ามให้มันมานะ อุ้ย
อันนี้
เอานี้เหรอ อันนี้เราเปลี่ยนอันนี้ดู
แล้วก็อันนี้
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนได้หมดเลยอะ
เห็นไหมหนู นี้
คือเราต้องไปทำการบ้านมาก่อน แล้วหนูก็จะได้ตังค์แล้วหนูก็มากดซื้ออันนี้ ถ้าหนูอยากได้อะโอเคไหม
โอเค
งั้นหนูดูหมวกก่อน เนี่ยมันเสียตังค์หมดเลย หนูต้องไปเก็บให้ได้เยอะกว่านี้ หนูต้องไปทำการบ้านให้มันได้เยอะกว่านี้เห็นปะ
โอเคหนูอยากทำการบ้านไป
ดูดิ โอเค หนูอยากทำการบ้าน <laughs> หลับตาตั้งสมาธิ อ่ะเปิดตาก่อนอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่องอะไร
เมญ่ากับพ่อจ๋า
กับใคร อ้าวนี่ไม่ใช่พ่อจ๋า พี่เฮงแกงแบด
แกได้เห็นแกงแบ๊
วันนี้ครับท่านผู้ชม ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันเป็นแพลตฟอร์ม Royal LBC เป็นแบบว่าเล่นแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเราค่อยมาเล่นเกมกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าการฝึกสอนภาษาอังกฤษของแบบว่าบ้านเราเนี่ยเวลาให้เมญ่าเขาสอนภาษาอังกฤษกันเนี่ยเราใช้แอปพลิเคชันเป็นการเรียนใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่อย่างนี้ เออ
Animals.
Animal
Animal คืออะไรสัตว์
สัตว์
เดี๋ยวเขาจะบอกนะ
What is it?
What is it?
What is it?
Is a cat.
Cat.
Let's play. What are they?
เอาตัวนี้
ในอันไหนเหมือนกัน อันนี้มีแมว สีนี้ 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 แล้วอันไหนคือเหมือนกัน อันนี้
อันนี้เหรอ
Cats.
Cat.
ใช่ป่ะ
ผิดเหรอ
ถูก ถูกดิ เดี๋ยวหนูได้ตังค์ไปซื้อของแล้วเนี่ย มันจะมี language check ด้วยนะทุกคน คือมันจะเป็นพวกสัตว์ต่างๆ ในหัวข้อของ ถ้ามันมีสัตว์เนี่ย มันก็จะเป็นสัตว์ ถ้ามันเป็นสีก็จะเป็นสี หนูพูดตาม อันนี้ หนูจิ้มแล้วพูดตาม
Cat.
It's a cat.
เออ
หมา
It's a dog.
เออ it's a dog พูดตาม
It's a dog.
อันเนี้ย it's a cow.
It's a cow.
It's a cow.
เออ
ปิด
It's a duck.
คืออะไร
dog
duck
ดะอะไร
duck อ่ะเอาใหม่
Duck.
A duck.
It's a duck. A duck คืออะไร
Duck คือเป็ด
เออ เป็ดร้องไงคะ
กูกู
<laughs> เป็ดร้องกุ๊กกุ๊ก อู้จบแล้ว Same or different คือมันเหมือนหรือไม่เหมือน โอเคไหม
เหมือน
หนูต้องบอกก่อนเหมือนหรือไม่เหมือน Ready? Are you ready? Yes.
Yes.
โอเค ready. อันนี้เหมือนไหม
อันนี้
Same or different? Same or different?
Cows.
เออ ทีนี้ดีกว่า ให้ลองเข้าไปดูเกมดีกว่า แอปพลิเคชันที่แบบว่ายุคใหม่นะ ผมแนะนำเลย อันนี้เมญ่าชอบมาก คือมันได้จะมีรูปแบบของเกมให้เล่นด้วย แล้วก็แบบฝึกหัด
อยากเอาเกมแต่งตัว
คือมันดี เดี๋ยวคุณดูเลย เอาได้เลยเนี่ย ดูเดี๋ยวรอดู
เอาเกม ในนี้มันยากไหม
ไม่ยาก นี่
Cats.
อันนี้ cat อันไหนมีแมว
อันนี้
เอออ๋อตุดอ๋อไอ้นี่มันจะมาเอาอันนี้ คือห้ามให้มันมาหนูต้องตีมันนะหนูต้องตอบให้ถูกแล้วหนูจะตีมันอันนี้มันจะมาขโมยเราเนี่ย
โอเค
A dog, where's the dog?
Dogs.
เออ ห้ามให้มันมานะโอเคป่ะ
โอเค
เนี่ยถ้าหนูตอบผิดมันก็จะเดินมาหนูลองตอบผิดดิ ให้ผิดป่ะ ลองผิดไหมอยากผิดไหมถ้าผิดมันเดินมาเอาเลยนะ What is it? A cat?
โอเคแค่ไหนเอาไว้
แมวอันไหนตอบลองผิดดิลองตอบผิดดิถ้าตอบผิดเนี่ยมันจะโดนนะทุกคนดูนะลองตอบผิดตะกี้เขาถามว่าน่าจะเป็น cat เดี๋ยวลองดิ อุ้ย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 มันมา มันมาแล้วเราต้องตอบให้ถูกหนูว่า
แค่
ว่าตะกี้ไม่ได้ยินเลยมันพูดว่าอะไรนะ
Cows.
Cow cow คืออะไร
แก้ว
มอคืออะไร
มอง บัว
วัวตัวไหน Where's the cow? เออ <laughs> หนูมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้ามันเอาไปจบเลยนะ
หนูอยากลองเอาไปมั่งอ่ะ
เฮ้ยหนูต้องตอบให้ถูก What is it? Bedroom อันไหนคือ bedroom bedroom คือห้องนอนอันไหนคือห้องนอน
อันนี้
ห้องนอนภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
คืออะไร
Bedroom
แบดบู
bedroom
แบดบู
คือถ้าหนูตอบผิดอ่ะมันจะมาเอาไอ้ตัวเขียวๆไปไง
เป็นผู้ หญิง
So you a boy or a girl? เมย่าเป็น boy or girl?
หนูเป็นว่าเกลเหรอ
A girl. So you a girl. เมย่านะคะ M A Y A, that's right, is it? ถูกปะคะ
ถูก
ไป
ฮะ ทำไมสวยจังที่นี่
อุ้ยสวยไหม
สวย
Hello, say hello.
ฮัลโหล
เดี๋ยวเมย่าเดินได้หมดเลยเนี่ยเมย่าจะอยากจะไปไหนไปหาลิงหรือว่าไปหานี่เมย่า
หนูเดินยังไงเหรอ
เดี๋ยวรอหนูเดินเห็นไหมหนูเห็นชุดไหมถ้าหนูไปทำการบ้านเสร็จอ่ะหนูจะเอามาแต่งตัวได้
เห็น Open your mat.
คือก่อนที่หนูจะมาเล่นอันเนี้ย
อันนี้คือแม่เราเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเรา นี่กดเดิน นี่เปิดเสื้อผ้าก่อนดูดิมีตู้อะไรบ้าง
เปลี่ยนสีผมค่ะ
เปลี่ยนสีผมเป็นสีอะไร
เป็นสีอะไร
ไหนลองดู
เอาสีแดง
สีแดงเหรอ ตัวเอาสีอะไร
ไม่เอาสี
เออแล้วตาสีอะไรสีฟ้าตาสีอะไร
เอาสีนี้
โอเคยัง
โอเคได้แล้ว
โอเคแล้วเปลี่ยน ผมด้วยผมเอาผมทรงอะไรเนี่ยเห็นไหมตอนนี้หนูยังไม่มีตังค์
เอา
เนี่ยอันนี้คือต้องใช้ตังค์เห็นไหม ต้องใช้100อันนี้ต้องใช้50คือหนูจะทำได้เนี่ยหนูต้องไปเล่นแบบตะกี้เนี้ยที่เราเล่นอ่ะ
อือฮึ
คือเราต้องไปทำการบ้านมาก่อนแล้วหนูก็จะได้ตังค์แล้วหนูก็มากดซื้ออันนี้ถ้าหนูอยากได้อ่ะโอเคไหม
โอเค
งั้นหนูดูหมวกก่อนเนี่ยมันเสียตังค์หมดเลย อุ้ย
อันนี้
เอานี้เหรออันนี้ลองเปลี่ยนอันนี้ดู
แล้วก็อันนี้
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนได้หมดเลยอ่ะ
เห็นได้หมด เอาแบบนี้แหละ
อันนี้
ไม่เอาหนูอยากเอาสี
พื้นอ่ะ
โอเคเอานี้ก็ได้
แล้วตู้อะไรเปลี่ยนได้ไหมดีผนังก็เปลี่ยนได้
เอาแบบนี้แหละ
เอาแบบนี้นะงั้นกดโอเคค่ะ
โอเคก็ได้นะ
โอเคงั้นเราไปทำกิจกรรมแล้วเราจะได้มาแต่งชุดกันต่อเพราะว่าเนี่ยถ้าเราเข้าไปแต่งชุดเนี่ย หนูอยากได้แบบว่ากางเกงตัวอื่นเสื้อตัวอื่นปะล่ะสวยๆเต็มเลยดูดิหนูต้องไปทำมาอย่างตะกี้เนี้ยไปตกปลาแล้วถ้าได้ปุ๊บหนูชนะหนูก็เอาเหรียญมาซื้อ
แล้วหรือว่าเราเขียนหนังสือมันก็ได้เหมือนกันเหรอ
ก็ได้ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูไงว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้าง
หนูอยากเขียนหนังสือแล้วก็ทำไปให้เขาตามมา
เออแบบงั้นเดี๋ยวออกไปดู ว่ามันมีอะไรบ้าง
เอาอย่าง หนูอยากทำการบ้านอ่ะ
ไปตกปลาไปทำการบ้านแล้วจะไปเอาเหรียญ โอ้โหทำไมจู่ๆก็มาอยากทำการบ้านเฉยเลยอ่ะทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิจู่ๆก็มาอยากทำการบ้านเฉยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไร
Now tap the fish with the matching picture to catch it.
ตะกี้เป็ดเพียงบอกชื่ออะไรสเตล่าอันไหนคือสเตล่า
นี่
เออ <laughs> ได้แล้วเอาเลยรอเอาให้ครบนะ
Very good.
เอาให้ครบ
They only eat fish with a matching picture.
หนูต้องจำชื่อคนให้ได้นะมีแซลลี่มีสเตล่านี่ใคร
Bud.
นี่อันนี้
Bud.
บัตหมา
บัสมามามา
หมา
มา
ใช่ปะ
ใช่
เออใช่
Bye bye.
ไม่ไป ด้วยเหรอ
Bye bye.
เอาให้ครบเอาให้ครบเสร็จแล้วไปบ้าน
Ollie.
นี่ ปลานี่กระโดดใส่เลยเดี๋ยวน้ำก็สาดเราหรอก
เออ เขียนมาไหม เออ <laughs> ได้8 อันแล้วเดี๋ยวลองไปเกมอื่นลองไปที่บ้านไหมล่ะ
ไม่เอาหนูอยากไปที่บ้าน
เออไปที่บ้านไปที่บ้านกลับบ้านก่อน
บ้านเราอยู่ไหน
กลับบ้าน แล้วดูนะตอนนี้มีกี่อัน
ไม่รู้
เก้า
9 อัน
อันดูดิว่าชุดมันมีอันไหนที่ได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ก็ต้องไปเล่นเอาเงินมาอีก
โอเค มาดูกันมาดูกันสิ
ดูก่อนว่าโอ้โหอันนี้มันต้อง50แต่ดูอันถูกๆดิเห็นไหมหนูต้องไปเก็บให้ได้เยอะกว่านี้หนูต้องไปทำการบ้านให้มันได้เยอะกว่านี้เห็นปะ
เฮ้ยได้ โอเคหนูอยากทำการบ้านปะ
ดูดิโอเคหนูอยากทำการบ้าน <laughs> โอเคครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ลองเข้าไปลองโหลดกันดูนะแอป Royal ABC เป็นนักพัฒนาร่วมกันกับมหาลัย Stanford และ Cambridge University ของUK คือเขาทำร่วมกันเขาพัฒนามาร่วมกันซึ่งมันดีมากๆเลยสำหรับแบบว่าเด็กๆตั้งแต่อนุบาล1ยันป.3 โอเคครับฝากด้วยทุกคนเดือนหนึ่งมันไม่ถึง 120 บาทนะสเตลล่าคือเป็ด
แบสอะไรแบส เป็ดเหรอ
นี่ <laughs> จะเก็บคออย่างเดียวเลยยังไงฝากด้วยครับทุกคนฝากเข้าไปโหลดเดี๋ยวผมจะทิ้ง description อะไรไว้ให้นะก็ไป ให้ลูกให้หลานดีกว่าไปเล่นเกมอย่างอื่นที่มันแบบไร้สาระ
ไม่ใช่ มันคือแม่งอันนี้เหรอ
ดู อันนี้คือติดแล้วนะคือมันจะทำให้ลูกคุณแบบติดการเรียนรู้ของภาษาอังกฤษไปด้วยแล้วก็ได้เล่นเกมด้วย
มันคือแม่งอะไรอ่ะ
ดู โอเคไปก่อนครับไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
Royal ABC Self Study 1 แพลตฟอร์มเข้าใช้งานได้ 2 แอป เกณฑ์การวัดระดับทางภาษา หลักสูตรจากสถาบันชั้นนำของโลก ทักษะสำคัญในการพัฒนาการศึกษาและคุณภาพชีวิต ทักษะการเรียนรู้รอบด้าน เอกสารการเรียนที่คุณเลือกใช้งานและปริ้นได้เอง บทเพลงน่ารักสมวัย ออกเสียงได้เหมือนเจ้าของภาษา กิจกรรมสนุกสนุกมากมาย รายงานความคืบหน้าทุกสัปดาห์ เพียง 1,400 บาทต่อปี ปูพื้นฐานทางภาษาที่ดีกับ Royal ABC กันเถอะ
ขั้นตอนการสั่งซื้อ Royal ABC Self Study ผ่าน Line OA ขั้นตอนที่ 1 สแกน QR Code หรือเพิ่มเพื่อนบน Line Royal ABC Self Study ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มสั่งซื้อสินค้า ขั้นตอนที่ 3 กดสั่งซื้อสินค้าตรงผลิตภัณฑ์ Royal ABC Self Study ขั้นตอนที่ 4 ให้เรากดซื้อเลย ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบความถูกต้องจำนวนสินค้าและราคาทั้งหมด ขั้นตอนที่ 6 กรอกข้อมูล ชื่อและที่อยู่ เพื่อใช้ในการจัดส่ง ขั้นตอนที่ 7 ให้เลือกวิธีการจัดส่งและวิธีการชำระเงิน ขั้นตอนที่ 8 หากโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร ต้องแนบหลักฐานการชำระเงิน ขั้นตอนที่ 9 รอยืนยันการชำระเงิน และรับรหัสเข้าใช้งาน